ชายหญิงในทีมงานของสอนรามน้ำเพชร จากนี้พาท่านผู้ชมพบกับคุณวันวิสาดวงประเสริฐ อดีตนางเอกลิเกร้อยล้านเลยครับ ตอนนี้เหลือไม่กี่สิบแล้วครับพี่น้อง พร้อมด้วยหลานชายของพระเอกมนตรีมนรักนะครับ พระเอกมนเสก พี่ชายของดาวตกน้องเต๋า พร้อมด้วยดาวตกน้องเบลครับนี่ครับ หลังจากที่ทานเล่ปลากระป๋องซีเล็กเข้าไปครับเนี่ย
เหรอ แซวตลอด กินซีเล็กแล้วจะรูปร่างหล่ออย่างเงี้ย
เล่าชีวิต ประวัติ ใครหนอ ชวา ชีวิต สวรรค์ท่านคม พระพรหมลิขิต ให้มี ชีวิตหน้าคำ เราเป็นเมียเก่า ต้องเฝ้า กรุ นับวัน อายุ ไม่ยืน
อย่าคิดมากเลยพระเจ้าค่ะ
เพราะถูกคนใหม่ เขา ใส่ปืน ร้ายยิ่งกว่าคลื่นใต้น้ำ หัวใจสะท้าน สั่นเทือน ใจเอ่ยแม่เริ่มเป็นทุกข์ ต้องขาดความสุข เศร้า โศก ที่นึกเบื่อโลก เหลือล้ำ เสมือนฉันกิน ยาคม แล้วแซ่ผสม ยาดำ
ณแผ่นดินเมืองด่านที่ก้าวมอมชัน แหมห่วง เห็นองค์ขัตติยา น้ำตาร่วง หัวอกเมียหลวงต้องช้ำขอจง ได้โปรดอดทน ก้าวอยู่ใต้เบื้องยุคลบาท กล่าวพร้อมที่ จะประกาศ ไม่ให้ต่างชาติเหยียบย่ำ ไอ้ผาเมือง คนนี้ขอตาย แบบวีรกรรม
สุดยอด ถวายบังคมพะยะค่ะ
โคมพระเจ้าค่ะองค์หญิง
องค์หญิงจะกุ้มพระทัยเรื่องอะไรล่ะพะยะค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของหญิงขัตติยา
มาเตะมาเตะ รับรางวัลก่อนครับ น่าสงสารเนาะชีวิต
เรากัน ชี ชีวิตใคร
แล้ว รางวัลก็ไม่ได้แม่ไปนั่งอยู่ข้างหลังนู่น รถก็เสือกติดลมซะอีกโอ้
ก็กลับเช้าเลย
กลับเช้าเด็กให้ข้าช่วยเข็นอยู่เนี่ย
ปัจจุบันนี้ เจ้าพี่ศรีวิเชียร ทรงมีพระมเหสีองค์ใหม่นามว่าสีเงินยวง นี่หนำซ้ำ ยิ่งแย่ไปกว่านั้น สายเลือดในอกแท้ๆองค์ราชบุตรสุริยราชัน ก็ต้องไปตกระกำลำบากอยู่ที่เมืองหน้าด่านโธ่ป่านชะเนี้ยลูกของแม่จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ไม่อาจที่จะรู้ได้
องค์หญิงองค์หญิงเนี่ยไม่ต้องเครียดเลยถ้าพูดถึงองค์สุริยราชันนะ
รางวัลมาแล้วครับขอเวลากันนิดครับ
เดี๋ยวรับตังค์ นี่มันต้องเป็นเหมือนพระป่าลอยฟ้าอย่างนี้
นี่ครับ
ดูดิ
รางวัลตรงนี้ครับหายากครับลิเกแบบน้องเบลเนี่ย
โอเคครับ ครับผม
ได้แล้วเดี๋ยวทำบุญกับทางวัดหมดครับ
อย่าบ้าแล้วเอาไปบางส่วนดิ เออ
ก็เห็นพูดอยู่ว่าเดี๋ยวจะทำบุญขอบคุณนะครับ
เอา
ขอบรางวัลน้ำใจ
คนอะไรจะใจบุญขนาดนั้น เอาไปหมดพวงแล้วพ่อก็แท้ฝาบ้านกินเลยทีเนี้ย
ขอบคุณครับครับ
เออแล้วเห็นพ่อผมว่าพี่
ไม่อ่ะ
เอามาด้วยนี่ไปไหนแล้ว
เห็นเดินจมโคลนไปตรงไหนวะน่ะ มาแต่หัวค่ำแล้วหายไปเลยพ่อขอบคุณครับ
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เอากลับไปแล้ว ไม่รองเท้าสวยจัง ขอบคุณครับ แน่ๆไม่ใช่ออกเลย นะพี่ องค์หญิงนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยพูดถึงเมืองหน้าด่านกระหม่อมฉันนี่ขี่ม้าสีหมอกเข้าออกเป็นประจำองค์หญิงไม่ต้องห่วงเลยขี่ออกเป็นประจำเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
จน อ่าจริงๆว่าจนตอนนี้ม้าสีหมอกมันเข็ดกระหม่อมฉันแล้วอ่ะ
โอ้ ถึงขนาดว่าเข็ดกันเลยเหรอวะ
ก็ขี่เรื่อยเลยอ่ะ
โอ้โห กูว่าถ้างั้นมึงไม่ขี่อย่างเดียวแล้วล่ะมึงต้องทำอย่างอื่นบ้างล่ะเฮ้ย
จะบ้า
ทำไมอ่ะ
อย่ามาพูดอย่างนี้นะเสียหายนะต่อหน้าองค์หญิงเนี่ย
ไม่อ่ะ
ใครจะไปทำอะไรมาบ้าๆอย่างนั้นไม่มีหรอก
ไม่ดีแน่นะ
ม้ามันไม่ยอมใครเอง
ไม่ยอมอะไร
มันไม่ยอมให้ข้าขี่ไง
อ๋อ
เออ
มึงก็พูดได้ถูกสิ
ก็พูดแล้วเนี่ย
ขอเดชะองค์หญิง จะทรงกุ้มพระทัยไปเลยพระเจ้าค่ะองค์สุริยะราชันนั้นกระหม่อมฉันก็เฝ้าฝึกสอนวิชาเพลงดาบเพลงทวนให้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพระเจ้าค่ะมีกระหม่อมฉันอยู่ทั้งคน
ท่านราชครู หญิงตัดสินใจมานานแล้ว
เรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
จะขึ้นเฝ้าเจ้าพี่ศรีวิเชียรเพื่อทูลขอให้องค์ราชบุตรสุริยะราชันเสด็จเข้าสู่วังหลวงไปด้วยกันไหมจ๊ะ
ขอเดชะ จะไปไม่ได้นะพระเจ้าค่ะตอนนี้องค์ศรีวิเชียรเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำที่กำลังเชี่ยวจะเอาเรือไปขวางนะกระหม่อมฉันคิดว่าคงไม่เหมาะอย่าไปเลยพระเจ้าองค์หญิงรอให้เรื่องน่ะผ่านไปก่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะแล้วค่อยไป
อย่าห้ามเลยหญิงเป็นห่วงลูกจริงๆขอให้วันนี้เป็นวันโชคชะตาของหญิงก็แล้วกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหญิงจะต้องขึ้นเฝ้าเจ้าพี่ให้ได้
ถ้าองค์หญิงอยากจะไป กระหม่อมฉันก็ขอติดตามมาเป็นเพื่อนองค์หญิงด้วยพระเจ้าค่ะ
เอยตัดสินใจ เอยไม่ เฝ้า
รีบไปเลยพี่กระหม่อมฉันสบายตัวแล้ว
รีบไปเถอะพระเจ้าค่ะไอ้นี่จะรีบเอาเงินไปทำบุญ
เอย เออ
มีลอตเตอรี่มาให้ด้วย ไปท่านราชครู
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ